สวัสดีครับ ถ้าเกิดเอ่ยถึงตู้เชื่อมยี่ห้อพลังนะครับ ผมคิดว่าหลายเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ น่าจะนึกถึง ตู้เชื่อมขนาดใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ๆสีส้มๆมีปุ่มหมุนอะไรสักอย่างอยู่หน้าเครื่องนะครับ ซึ่ง มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ประเภท 4 คนหาม 3 คนแบกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่ทราบว่า ตู้เชื่อมพลังเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้มีการทำ ในส่วนของตู้เชื่อมที่เป็นระบบ inverter ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยครับก็ชอบไปค้นคว้าตามเว็บแล้วก็ ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อหาอะไรที่ผมสนใจอย่างพวกตู้เชื่อมรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะได้เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ก็พอดีไปเจอกับ ตู้เชื่อมตัวนี้มานะครับ เป็นตู้เชื่อมของ พลังนะครับ เป็นตู้เชื่อมแบบ inverter นะครับ เป็นรุ่น N-200 นะครับ เป็นตู้เชื่อม3ระบบนะครับ ก็จะเป็น MIG MAG แล้วก็ MMA แล้วก็เป็น TIG นะครับ ซึ่งก็ตรงๆเลยผมก็เลยขอยืมเข้ามานะครับ เพื่อมา test แล้วก็มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ ดูแล้วก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นกันนะครับ เอาไว้เปรียบเทียบเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยสนใจจะ มองหาตู้เชื่อมสักตัวเนี่ยไว้ใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตู้เชื่อมตัวนี้กันครับสำหรับตู้เชื่อมพลังรุ่น N-200 นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานที่เข้าให้มาในกล่องด้วยนะครับ ก็จะมีเท่าที่เห็นในภาพเนี่ยครับ ก็จะมี ปืนเชื่อม MIG MAG นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ สายกราวนะครับ เส้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ท่อหรือว่าสายลมสายแก๊สนะครับ เป็นแบบโพลีนะครับ ขนาด 10 มิลเส้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น contact tip นะครับสำรองมีขนาด 0.8 กับ 1.0 นะครับ แล้วก็จะมีประแจเอาไว้ถอดพวกปืนแล้วก็ contact tip นะครับ แล้วก็ที่ตัวปืนนะครับ ก็จะมี contact tip ขนาด 0.8 อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ อันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ หน้ากากเชื่อมแบบปิดเปิดด้วยมือนะครับ ของคนเชื่อมเอง อันนี้ก็จะเป็น CO2 regulator นะครับ ก็จะเป็นแบบมีฮีตเตอร์ในตัวนะครับ เป็นของ g o b e w e l นะครับ ก็ผมคงจะไม่ถอดอะไรของเขาออกมานะครับ เนื่องจากว่าตอน test น่ะผมก็จะใช้ อุปกรณ์บางส่วนที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมยืมเข้ามา test นะครับ เดี๋ยวจะเละหมด ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ปืนเชื่อม MIG MAG ที่แถมมานะครับ ก็จะเป็นแบบ ข้อต่อแบบ Euro type นะครับ แล้วก็ มีความยาวสายอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ตัวปืนก็ถือว่าจับถนัดมือนะครับ งานประกอบอะไรพวกนี้ถือว่าเรียบร้อยดีมากครับ ส่วนสายกราวนะครับ ก็จะเป็นสายไซส์ 16 square mil นะครับ ความยาว 2 เมตรนะครับ ถือว่าไม่ได้ยาวมากมายอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วน detail ของตัวหน้าเครื่องบ้างนะครับ ส่วนปรับแล้วก็ แสดงผลของตัวเครื่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์ปรับโหมดนี่ครับอยู่ 3 ตัวนะครับ มี volume ปรับ 2 ตัว แล้วก็มีจอแสดงผลอยู่ 2 จอนะครับ ก็เป็น voltage กับ current หรือว่าเป็นโวลต์กับกระแสนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟแสดงผลเมื่อตอนที่ เครื่องมันเกิดความร้อนสูงหรือว่า overheat หรือว่า overload นะครับ ก็มาเริ่มที่สวิตช์ตัวแรกเลยนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับมีไว้สำหรับเลือกโหมดในการเชื่อมนะครับ ก็จะมี บนสุดเนี่ยเป็น MIG MAG นะครับ ซึ่งเขาจะเน้นสีส้มไว้ชัดเจนเลยว่า เหมือนกับจะบอกในว่าเครื่องตัวนี้นะครับ มันเน้นในงานเชื่อม MIG MAG โดยเฉพาะนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น MMA หรือว่าเชื่อมทูบนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น TIG นะครับ หรือว่า TIG lift แต่ว่าผมจะไม่ขอพูดถึง รายละเอียดของ TIG นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างยุ่งยากในกรณีที่ ใช้กับเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ขอข้ามไปแล้วกัน ตัวที่2นะครับก็จะเป็น สวิตช์ปรับโหมดในงานเชื่อม MIG MAG นะครับ ก็คือ ด้านบนเนี่ยจะเป็น 2T ด้านล่างจะเป็น 4T นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่อง ให้ดูการทำงานตรงนี้นะครับ 2T นะครับ ก็สมมติว่าเราเลือกที่โหมด 2T นะครับ การทำงานนะครับ มันก็จะเหมือนเราเชื่อมปกติ ก็คือปกติเราเชื่อม MIG MAG นะครับ เราต้องกด สวิตช์ค้าง พอเราปล่อยปุ๊บก็คือหยุดการทำงานครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นโหมด 4T นะครับ กดปล่อย อันนี้คือ start หรือว่าเริ่มเชื่อมนะครับ เรากดอีกครั้งหนึ่งแล้วปล่อย อันนี้หมายถึงหยุดหรือว่า stop นะครับ อันนี้ความต่างของ 2T แล้วก็ 4T ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมปิดเครื่องก่อน ตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกระหว่าง Solid Wire แล้วก็ Flux Core นะครับ ซึ่ง ปุ่มนี้เท่าที่ผมสอบถามมาเขาเรียกชื่อมันเท่ๆว่าการปรับในเรื่องของ Arc Dynamic นะครับ ถ้าจะให้ผมอธิบายให้ง่ายๆหน่อยก็คือเหมือนกับ บุคลิกของการ Arc ประมาณนั้นนะครับ ก็คือปุ่มข้างบนนะครับ ที่เขาเขียนว่า Solid Wire นะครับ การ Arc เนี่ยก็จะรุนแรงนะครับ แล้วก็ พอปรับมาเป็น Flux Core นะครับ ตัวล่างเนี่ยครับ มันก็จะ Arc เบาลงหน่อย soft ลงหน่อยนะครับ ซึ่ง ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็คิดว่าการ arc ที่ค่อนข้างแรงนะครับ มันก็จะเหมาะกับเลือกลวด Solid Wire แล้วก็ ตรง arc ให้ soft ลงหน่อยนะครับ ก็จะเหมาะกับในส่วนของงานการเชื่อม flux core นะครับ หรือว่าการเชื่อมด้วยลวด ที่มีฟลักในตัวแบบไม่ใช้แก๊สนะครับ หรือจะใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ หรือจะเรียกว่า dual shield นะครับ ก็อันนี้แต่ว่าไม่จำกัดนะครับว่า ถ้าเกิดเราเชื่อม solid wire อยู่ เราจะปรับมาเป็นโหมดตัวล่างเนี่ยเพื่อให้มัน arc soft ลงก็ได้นะครับ ก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะขอพูดรวมกันนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับ 2 ปุ่มนี้กับหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู ในกรณีที่เราเชื่อม MIG MAG นะครับเราก็ต้องใช้ทั้ง 2 ปุ่มเลยนะครับ มันก็จะมีทั้ง โวลต์นะครับ ซึ่งจะแสดงผลอยู่ตรงนี้ แล้วก็ current นะครับ ซึ่งจะแสดงผลอยู่ตรงนี้ ถ้าเราปรับโวลต์นะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ ตรงนี้โชว์ไว้ที่ 13.5 โวลต์นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ ในส่วนของกระแสหรือว่า current เนี่ยครับ มันจะยังไม่โชว์นะครับ ขณะที่เราปรับจนกว่าที่ เราจะ เริ่มเชื่อมหรือว่าเริ่มอาร์คนะครับ มันถึงจะมีตัวเลขกระแสขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง ทำให้ดู เดี๋ยว ขออนุญาตจับ กราวนิดนึงนะครับ ครับก็จะเห็นว่า ตัว จอแสดงผลกระแสตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตอนที่เราเชื่อมนะครับ ในกรณีที่เป็นงานเชื่อม MIG MAG นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ งานเชื่อม MMA นะครับ ปรับลงมา ตัว ในส่วนของ MMA นะครับ ก็จะกลับมาใช้แค่ปุ่มเดียวคือปุ่มนี้นะครับ ส่วนตัวโวลต์ที่แสดงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ แรงดันไร้ภาระหรือว่า no load voltage ที่ผมเคยพูดไปในครั้งในคลิปก่อนๆนะครับ ก็อยู่ที่ 50.8 โวลต์ 50.9 โวลต์ที่แสดงผลมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้กับปุ่มนี้ครับ เอาไว้ปรับกระแสนะครับ ในส่วนของงานเชื่อม MMA ในส่วนของ MMA นะครับ เราปรับปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะโชว์ตัวเลขที่เราปรับเลยนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ตามสเปคเครื่องนะมัน 160 แอมป์นะครับ แต่อันนี้โชว์มาที่ 163 นะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 20 แอมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ MMA นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมแล้วผมจะลองเอา clamp meter นะครับ ลองจับดูแล้วก็เทียบกับหน้าจอตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมปรับไปที่ 100 แอมป์หรือว่า 90 แอมป์นะครับ แล้วก็ลองเทียบจาก clamp meter ดูว่าผลที่ได้มันเท่ากันหรือเปล่านะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ที่ผมจะไม่ได้พูดถึง detail อะไรมากมายนะ ก็จะเป็น TIG นะครับ ก็ แรงดันของมันก็อยู่ที่ 17 ประมาณ 17.4 17.5 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสต่ำสุดจะอยู่ที่ 20 โวลต์นะครับ ปรับปุ่มเดียวเหมือนกัน ปุ่มเดียวกับ MMA นะครับ กระแสสูงสุดก็จะอยู่แค่ที่ 50 แอมป์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นส่วนของ ติ๊กนะครับ ก็เดี๋ยว ลองมาดู เราดูด้านหน้าจบแล้วผมก็จะให้ดูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเครื่องครับด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ม้วนลวดขนาด 5 กิโลเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ชุด ตัวล็อกม้วนลวดเนี่ยครับก็จะเป็นแบบหมุนเกลียวเข้าไปนะครับ ซึ่ง แบบนี้ก็มีข้อดีคือมันแข็งแรงนะครับ โอกาสที่จะม้วนลวดจะหลุดออกมาจากชุด แขวนของมันเนี่ยครับก็คือไม่มีเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของมัน ส่วนชุดฟีดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากตู้เชื่อมขนาดเล็กโดยทั่วไปนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับเอาไว้ฟีดลวดนะครับ ช่วยฟีดลวดในกรณีที่เราเปลี่ยนลวดม้วนใหม่นะครับ เราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ล็อกเสร็จเรียบร้อย เราก็มากดตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยป้อนลวดเนี่ยครับออกไปที่ปลายปืนของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปกดสวิตช์ตรงปลายปืนนะครับ ซึ่ง วิธีนี้มันก็จะปลอดภัยกว่าแล้วก็ง่ายกว่านะครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปุ่มที่เป็น volume ตัวนี้นะครับ เป็นปุ่ม post flow นะครับ ซึ่ง post flow เนี่ยก็คือหมายถึงว่า มันจะหน่วงเวลาในการปล่อยแก๊สนะครับ หลังจากที่การเชื่อมของเราเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ยืดออกไปอีกระยะหนึ่งนะครับ แล้วแต่เราจะปรับมากปรับน้อยนะครับ ซึ่ง แก๊สที่ปล่อยออกไปหลังจากการเชื่อมเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันจะช่วยในการป้องกันนะครับ ไม่ให้อากาศจากภายนอกนะครับ เข้าไป ทำปฏิกิริยานะครับกับ บ่อหลอมของเรานะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จปุ๊บนะครับ บ่อหลอมเนี่ยมันยังร้อนและมันยังหลอมละลายอยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่มีแก๊สไปคุมนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดตามดได้นะครับ ในงานสำคัญสำคัญเนี่ยครับ ก็อาจจะต้องเจียออกและเชื่อมใหม่นะครับ ฟังก์ชัน Post Flow เนี่ยมันก็จะช่วยในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ป้องกันการเกิดตำหนิหลังจากที่เราหยุดเชื่อมไปแล้วนะครับ แต่ว่า ปืนเราก็ต้องจ่อตรงนั้นด้วยนะครับ เพื่อให้ก๊าซมันคุมตรงบ่อหลอมนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ แต่ว่า เท่าที่ผมเช็คมานะครับ ตัวเครื่องงานประกอบอะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างเรียบร้อย แต่ว่า ติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ฝานะครับ เราปิดลงมาแล้วมันจะไม่สนิทเลยนะครับ ต้องดันเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ แต่ว่าก็ยังมีแก็บด้านข้างอยู่นะครับ ทั้งหัวท้ายเนี่ยครับซึ่งมันก็จะมีช่องว่างอยู่ ซึ่ง ในกรณีที่เราไปใช้งานที่ที่มีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ โดยปกติแล้วงานเหล็กนะครับ เวลาเจียอะไรพวกนี้ฝุ่นมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ฝุ่นก็จะมีโอกาสที่จะเข้าไปข้างในได้นะครับ ก็ โดยทั่วไปนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่าในจุดนี้นะครับ คิดว่า แก้ไขแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้ได้อยู่นะครับ ไม่ยากมากมายอะไรครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเริ่มที่สวิตช์ปิดเปิดเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ สำหรับปิดเปิดการทำงานของเครื่องนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นสายไฟเข้าเครื่องนะครับ ซึ่ง เขาก็จะมีปลั๊กสายไฟยาวความยาวเนี่ย 1.5 เมตรมาให้นะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างจะสั้นอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนตัวล่างก็จะเป็น จุดที่จะต้องต่อสายแก๊สเข้าไปนะครับ อันนี้ผมปกติแล้วเขาจะ ทิ้งไว้เป็นหางปลาให้นะครับ อันนี้ผมเอาสาย จากอีกเครื่องนึงของผมนะครับ เข้ามาต่อไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนของเครื่องนะครับ ดูดเข้า ด้านหลังแล้วก็ไประบายออกด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมี outlet หรือว่า ปลั๊กนะครับ ตัวเมียเอาไว้ให้เสียบชุด ฮีเตอร์นะครับของตัวชุด regulator นะครับ ซึ่งมันเป็น regulator แบบมีฮีเตอร์ในตัวนะครับ ก็ต้องใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เพื่อทำให้ตัว regulator เนี่ยมันอุ่นนะครับ ก็เสียบจากตัวเครื่องได้เลยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น nameplate ของตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง เขาจะบอกไว้ชัดเจนอยู่นะครับแรงดันไร้ภาระอยู่ที่ 50 โวลต์นะครับ efficiency ที่ max เลยนะครับที่ 100% นะครับ เชื่อมต่อเนื่องได้ที่ 110 แอมป์นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราอัดเต็มที่เลย 200 แอมป์นะครับ ก็จะตกมาอยู่ที่ 30% นะครับ แล้วก็ กระแสนะครับ กินกระแสสูงสุดอยู่ที่ 33.8 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดใครจะอัดเต็มที่เนี่ยก็ต้อง เช็คเบรกเกอร์ดูหน่อยนะครับ ถ้าเกิด 16 แอมป์เนี่ยตัดแน่นอนนะครับ ก็โดยรวมของตัวเครื่องแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เชื่อมชิ้นงานให้ดูแล้วกันครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับตู้เชื่อมพลัง N-200 ตัวนี้นะครับ ก็ผมได้ลองเชื่อมชิ้นงานขึ้นมา 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นเชื่อม Max หรือว่า CO2 นะครับชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นเชื่อม ลวดไฟฟ้าธรรมดาหรือว่า MMA นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ดูรูปขนาดใหญ่ตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ว่าเชื่อมออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนของงานปลั๊กคอนะครับ ผมไม่ได้เชื่อมให้ดูนะครับ เนื่องจากว่า ผมมีแค่ม้วนสำหรับทดลองเชื่อมนะครับ1กิโลม้วนเล็กๆนะครับ มันใส่ กับโล 5 กิโลของเครื่องตัวนี้นะครับไม่ได้นะครับ ก็ไม่อยากไปดัดแปลงเครื่องอะไรเครื่องเขานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผม ไม่คิดจะใช้งาน flux core แล้วนะครับ ถ้าเกิดออกกลางแจ้งนะผมก็จะใช้ MMA เลยนะครับ ออกไปเชื่อมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ มันเป็นตู้เชื่อมที่เขาตั้งใจทำมา ให้เป็นตู้เชื่อม MIG MAG โดยเฉพาะนะครับ ส่วน MMA กับ TIG เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเสริมที่มีเข้ามานะครับ ก็จะเห็นได้สังเกตเห็นได้ว่า ส่วนที่สวิตช์ปรับเนี่ยครับที่บอกว่าเป็น MIG MAG เนี่ยมันจะเป็นตัวสีส้มเด่นชัดเจนเลย ส่วน MMA กับ TIG เนี่ยครับก็จะเป็นสีเทานะครับ กระแสที่ทำได้นะครับในส่วนงาน MIG MAG เนี่ยครับจะทำได้ที่ 200 แอมป์นะครับ พอมาเป็น MMA ก็จะเหลือที่ประมาณ 160 แอมป์นะครับ พอเป็น TIG เนี่ย เหลือที่ประมาณ 50 แอมป์แค่นั้นเองนะครับ ก็น่าจะตรงตามวัตถุประสงค์ที่เขาตั้งใจทำมานะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่น่าสังเกตคือตอนที่ผมเอา clamp meter จับกระแสนะครับ ตอนที่ผมเชื่อม MMA นะครับ ก็ ถ้าดูคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยวัดของ Velpro ของ J6 นะครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าการที่ผมวัดได้ค่ากระแสต่ำกว่า ค่าที่เราปรับเซตหรือว่าสเปคของเครื่องเนี่ย มันเป็นเพราะมิเตอร์ของผมเองหรือเปล่านะครับที่ มันทำออกมาไม่ได้มาตรฐานนะครับ มันวัดได้ค่าต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามิเตอร์ของผมตัวนี้นะครับ ไปลองเช็คดูอีกทีว่า มันเป็นที่มิเตอร์หรือว่ามันเป็นที่ตู้เชื่อมกันแน่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับการใช้งานตู้เชื่อมตัวนี้ของผมก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็สนนราคาของมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 22,000 บาทนะครับ ก็ คู่แข่งใน rate นี้นะครับ บอกเลยว่าโอ้โหมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เอาไว้เป็น ข้อมูลเปรียบเทียบแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาตู้เชื่อมมาไว้ใช้งานอยู่นะครับ ที่อยู่ใน rate ราคาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ